สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เด็กหน่อยกินข้าว กินข้าวเที่ยง แซ่บบ่
ครับ
แซ่บทั้งพี่ก็แซ่บคือกัน เอ้ทั้งพี่ก็เมื่อยหลาย
ข้อตก
นอนสำบายแห้ง เพียงคือนอนทานี่คุณนาย
พ่อแม่
เอิ้นคุณนายนอน เอาไปหยังล่ะพุ่น
เลย
สิไปปลุกพ่อใหญ่อูดตินั่นไปปลุกเบิ้ง
ไปปุ๊บปุ๊บ
อืมไปปลุกพ่ออูดเบิ้ง
ไปพี่พ่อปุ๊บปุ๊บ
ไป
พี่พี่
ไปปลุกเบิ้ง
พี่พ่อปุ๊บปุ๊บเอาพ่ออุดไป
เอาเก้าอี้ออก ไป ปลุกเบิ้งปลุกเบิ้งลูกบ่
ปุ๊บปุ๊บ
ดึงขาละ
พี่
<laughs> ปลุกปลุก <laughs> บ่ได้สนใจ เออ จับเบิ้ง ลุกลุก ดึงขาเลย <laughs>
เขา
กินแต่ข้าวจังได เออดึงลากเลยล่ะดึง <laughs>
ลงไปเขาเลย เอาอุ้มเขาหลักเขาจ้ะ
เออลากลงมา <laughs> ลากลงมา เออลากลงมา นอนยังคักยังแน่แต่เออนอนกินบ้านกินเมืองเด้ เด็กหน่อยมาลักด้วย ไอ้ยังล่ะพ่อใหญ่แจ๊ก
ไม่ถามไม่นี่
ไม่กล้วย
เออมันเส้นแล้ว
ตัง
อีหยังนม
นุ่มเหรอ
<laughs> ดูคุณนายแล้วนะคะ คุณนายก็อยากขึ้นนะคะ อยากขึ้นเตียงคือกัน
พี่ตังกินนมวัวเลย
กินบ่ได้ดอกละ
จะอุ้มเลยกินได้บ่ มันจะกินเมื่อไหร่ที่กันนะ
นี่ซิมเบิ้งสิกินบ่
เอาพี่ โอ้ย หมุน
กินยาแล้วติ
กินแล้วกินยาก่อนอาหารเพื่อนกินยาหลังอาหาร
ยาก่อนอาหาร
เอาเอากิน เอาง่วงมา เอา ไอ้ ก็ไม่ไปจับ
เรากินเรากิน
กินเมื่อไหร่เอาไว้ก่อน
สิเบียดไปหยังนั่นฮะ
หาไม่ตัง
ไปหาตังค์อีก
เปิดพัดลม
พี่ป้ายไม่ค่อยสบายนะคะ เจ็บท้อง หมอ หมอเขาว่าอย่าให้กินกินหลาย
อย่ากินเผ็ด
อย่าให้กินเผ็ด กินหลายบ่ได้ มาเล่น มาเล่นน้ำพี่ป้ายเออเออเออเป็นหยัง
เขาไปเหลือบอลป้าอุ้ม โอ้พี่ไปเหลือบอลป้า ปังเล่นบ่ ลูกบอลไง
เอาอยากเล่นพุ่นไปเล่นทางเดินเดินพุ่นทางสูงพุ่น
มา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 ทางไหน
พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะเออ เอาเล่นเบิ้งเล่นเบิ้ง
กดไป
เออ
กด เอาไว้กล้อง
ตังไว้ใส่ตังบ่มาเล่นน้ำ
เอาลอง
เอานั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง
นั่งเลยนั่งเลย
<laughs>
นั่งกันสิ
เออนั่งจังซั่นนั่งจังซั่น <laughs> นั่งคือพี่ป่ายน่ะเอาพี่ป่ายทดลองนั่งให้เบิ่งอีเบิ่ง
นั่งนี่สิ
<laughs>
มึงมาขายมันอะไรเดี๋ยวบอก
ไปไป โอ้
ยังเล่นดิ เอา
อยากเล่นอยากเล่นเอาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
จะเล่นปะเนี่ย โอ้ยวันวัน ลูกบอลมา
รถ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 มาเด้อ เออนั่ง อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงในเขาเร็ว
นั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงกับพี่ปายเร็ว
นั่งลงนั่งลง
อืม อีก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 อยู่
เอ้ยจะลงจะลง เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ บ่ได้อาบน้ำได้นี่เบิ่งแล้วนี่ คนบ่ได้อาบน้ำแท้ละนี่
เอาเร็ว
<laughs>
เอ๊ะ เออ เออ เลย มึงมึง ยัง
อยากเล่นน้ำ
อะไรเนี่ยโอ้บอล
<laughs>
ฮะ โอ้ พากันเหยียบมัน พากันเตะลูกวะ เตะ เป็นฉากแล้วข้างหน้ายัง
เอาหน้าย่าง
ข้างหน้ายัง ต้องไปเอาข้างหน้ายัง เอาข้างหน้ายัง
ไปไปไป โอ้ย
ฮะ
เอาให้อุ้มเฮ็ดเบิ่ง เอาเว้านะเขาแน่เว้านะเขาแน่เขาอยากเว้านำ
อะไร ยัง อ๋อ อ๋อบ่เล่นดิ เอาก็เลยบอกอยากเล่น
อืม
บ่เล่นเลย
ถ้าพี่ปายเล่นอุ้มบ่เล่น อุ้มอย่าให้พี่ปายเล่น
เอาอีกดิ เอาอีกเอาอีก
<laughs>
เอาเด้อ
ไปไปรถไง
ฮะ เลิกดิ
เออรถเพิ่น ถามพี่ใหญ่เลยนะคะ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
โอ้ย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 
ยังเลยลูกวะ
เตะบอลนะสิเตะแม่น่ะ โอ้ย คนละล้มน้ำบ่ทัน
เฮ้ยตึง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 ลำ
<laughs> เอ๊ะจะอีหยังเนาะวนกันอยู่ เออหน้านวลนวลน้ำบ่อาบ ได้อาบน้ำบ่นี่ฮะ พี่ป้ายพาอาบน้ำบ่
อาบบ่
พาน้องไปกินน้ำเนี่ยไปพุ่น
เอาลูกบอลมาให้แม่ไอ้คือผู้อยู่อย่าตีไป
นั่น
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหทัน บอลมาเอา
นี่ล่ะอาบน้ำฟักบัวนั่น น้ำฟักบัวนั่น
เขามาใกล้เด้อ เอ้ย ลูกกระตุ้น
<laughs> เอออาบน้ำฟักบัว อาบน้ำฟักบัว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอ้ยไปออกทางปุ่นก่อนสารแหน่แม่
เดี๋ยว
พี่แม่ไปแก่พี่แม่ เจ๊ทางปุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ได้
สารแหน่แม่ อย่าเล่นแม่เออนั่นเอากลางเดินนั่นก็ได้นั่นเด้อ
ทางหน้าออก
เฮ้ยเฮ้ยมวนแห้งมวนแห้ง
ล้างออกล้างออก ว้าว สุดยอดไปเลยอุ้ม
<laughs>
ว้าว
เอาเด็กน้อยเล่นน้ำฟักบัว
สุดยอดไปเลย
อุ้ยอุ้ย
สุดยอดไปเลย เอว เอว
<laughs>
สุดยอดไปเลยอุ้ม
มวนหลายมวนหลาย
ยอดไปเลย สุดยอดไปเลยอุ้ม ว้าว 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 สุดยอดไปเลย ยอดไปเลย เอ๊ะเออยอดไปเลย เออ
เออ เฮ้ยมวนมวนพี่ไผ่
สุดยอดไปเลยอุ้มบอล ไปไปไป
อาบให้ดีๆอาบให้ดีๆทั้งหลัง
บอลจะแตกบ่เลย
เอ้ยบ่หูคือกันแล้วบุญไปแล้ว แล่นน้ำก้นบอนบ่สิแล่นน้ำก้นพี่ไป กล้วยกล้วย <laughs> กล้วยพ่อใหญ่อุด ยับออกมาพี่ โอ้ยกอกน้ำมาพี่อุ้มอุ้มอุ้มเอิ้นมา นั่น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 
เอ๊ะอย่าเหยียบสาย คัดออกคัดผิว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุภูสุคุณโอ้ย มามากอกน้ำกอกน้ำไปไป เอิ้นนะวะเอิ้นมาวะ พอแล้วพอแล้ว เออเปิดนั่นละให้น้องครับ เปิดนี่บ่ได้แล้วกล้วยบ่ยั่งดอก คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เด็กหน่อยเริ่มวุ่นวายแล้วกอกน้ำสิแตก สวัสดีค่ะ